สวัสดีนะครับ วันนี้พามาดูจุดฟาร์มนะครับของ Storm Point นะครับ map Storm Point นะครับ ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็พามาดูจุดฟาร์มที่ผมว่าก็ เพื่อไม่ให้เกิดการแย่งกันนะครับ ช่วงนี้จุดฟาร์มต่างๆที่ยอดฮิตก็แย่งกันนะครับแล้วนี้เราก็จะวิ่งวิ่งวนอย่างนี้นะครับ วิ่งวน วิ่งวนนี้นะครับ ตามนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม จุดฟาร์ม รังแมงมุมนะครับ ก็
Death comes. Still recharging.
นี่ก็เก็บไปก่อนตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่จุดเดินหรอก
I am renewed. Still wait.
ก็เดินยิงแมงมุมไปเรื่อยครับ
That's still recharging.
แมงมุมมันก็อยู่ตรงมุม ตามกระจุก เดินเก็บไปเรื่อยๆครับ ก็มาตรงนี้ เดินวนมาตรงนี้ แล้วก็จะมีมุมนี้ เป็นลูปนะครับลูปฟาร์มนะครับ
Still waiting.
มุม เป็นลูปไม่ไกลกันนะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลย ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ผมว่า
I need more time.
เราก็ เดินวนไปเรื่อยๆ สบายๆ ชิวๆเลย ยิงเพลินเลยนะครับ DH บิวเนี่ย ยังไง เพลินเลยนะ ยิงแมงมุม ง่ายๆ แล้วก็ตรงนี้ กระจุกหนึ่งแล้วเราก็เดินมานี่ เป็นไง ชิวๆยิงแมงมุมไม่ต้องไปแย่งใคร
Remember. That's still recharging.
ยิงเพลินเลยนะครับ Demon Hunter ฟาร์มมันเลยครับ Diablo immortal ช่วงนี้ โอ้ เกิดบ่อยไว้ตรงนี้ โอ้ย ยิงเป็นปืนกลเลยครับ ตอนนี้ บิวใหม่ ติดใจเลยครับตอนนี้
Still waiting.
ฟาร์มด้วย Demon Hunter นี่เพลินเลยครับ เล่นได้ทั้งวันเลย ตอนนี้ก็ Paragon มา 940 แล้วนะ
No mercy for the wicked.
ก็เดี๋ยววันหลังก็จะพาไปจุดฟาร์มอื่น ยังมีจุดฟาร์ม น่าสนใจเก็บไว้ในคลังนะครับ ต้องติดตามเรื่อยๆ อันนี้
Must have
สบายเห็นไหม
missed a step there.
เราเก็บคิวได้ด้วย 200 กว่าละ แป๊บเดียว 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 ไม่ขาดช่วงเลย 260 ละ โอ้โห ยิงกัน เพลินเลย
I need more time.
ตรงนี้มันมุดลากต้นไม้อยู่ครับ ยากนิดนึง ตรงนี้ไม่ยากมาก ช่วงนี้ก๊อบบินก็ drop ดีด้วยนะ เอาห้องจัด
That's
โอ้ยิงมันจริงๆเลย Demon Hunter นี่ครับ เสียงยิงสะใจนะ ระบบเสียงของ ไดโบทำมาดีจริงๆ ครับ 300 คิวแล้วครับ แป๊บเดียว
Hatred reigns upon you!
จัดไป จัดหนักไป โอ้โห ยิงเพลินจริงๆ
Give me a moment. Your time has come.
เพลินเลยครับบิวนี้ ผมเล่นแล้วเพลินบางทีติดลม
By the glory gods! Make you come away.
ไม่มีใครมากวนนะครับ แบบนี้ก็น่าจะพอมีคนรู้บ้างแต่ก็คนมาน้อย สบายเลย
I am not ready.
เดี๋ยวให้ดูบิวกัน จัดบิวไง โอ้ ฟาร์มเพลินเลย นี่ครับ จุด เอาของไปส่งแล้วก็
I'm not ready.
กลับเมืองง่ายๆ
I am not ready yet.
นี่ครับ จุดของเต็มก็
Do you hunger for death?
กลับเมืองตรงนี้ แล้วก้อนผมก็ตอนนี้ก็ 941 แล้วนะ วัดนิดเดียวครับแหมเท่จริงๆตอนนี้ บิวก็ประมาณนี้นะครับ บิว skill ก็จัดประมาณนี้นะครับ ผม จัดไว้ประมาณนี้ ลองดูกันนะครับสำหรับ map นี้ map ฟาร์ม เท่ๆ จุดฟาร์มดีๆ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับพี่น้อง